สวัสดีค่ะฤดีนะคะ วันนี้อยู่ที่ Merrizz Clinic จะมาลองเครื่อง Cooltech ส่วนตัวฤดีมีปัญหาไขมันส่วนเกินที่หน้าท้อง กังวลและไม่มั่นใจในรูปร่างของตัวเอง ก่อนหน้านี้ดูแลตัวเองเข้าคอร์สลดน้ำหนักก็ดูดไขมัน แต่ก็ไม่เป็นผลอะไรเลย จนมาเจอเครื่อง Cooltech ที่เขาบอกว่าช่วยสลายไขมันในทันทีในครั้งแรกที่ทำเดี๋ยวมาดูกันว่าผลลัพธ์ออกมาจะเป็นยังไงค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้คนไข้มีปัญหากังวลส่วนไหนนะครับ
บริเวณหน้าท้องค่ะ ไขมันหน้าท้องค่ะ
อ๋อไขมันหน้าท้องนะ เดี๋ยวรบกวนคนไข้เกร็งท้องหน่อยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
โอเคนะครับ ก็คือคนไข้มีปัญหาไขมันบริเวณหน้าท้องจริงนะครับ เป็นไขมันที่ใต้ชั้นผิวหนังเนี่ยแหละ
ค่ะ
ก็หมอจะขอแนะนำให้ทำเครื่องที่เป็นเทคโนโลยีสลายไขมันด้วยความเย็นนะครับ โดยที่เครื่องนี้เป็นลักษณะพิเศษคือตัวหัวมันเนี่ยจะสามารถปล่อยความเย็นได้ถึง 360 องศา
ค่ะ
ซึ่งสามารถสลายไขมันได้โดยรอบ และมีหัวสำหรับติดเพื่อให้เข้ากับสรีระคนไข้เนี่ยเนื้อร่างกายของคนไข้เนี่ยถึง 9 แบบ และติดพร้อมกันได้สูงสุดถึง
ค่ะ
4 หัวนะครับ นอกจากนี้ยังมีแผ่นเจลเพื่อปกป้องผิวคนไข้ระหว่างทำด้วยนะครับผม
ค่ะ
ตรงที่เราวาดรูปไว้เนี่ยเดี๋ยวจะมีตัวของหัวที่เราวางกับเครื่องเนี่ยดูดเข้าไป หลังจากดูดเข้าไปแรกๆจะรู้สึกเย็นนิดนึงนะครับ
ค่ะ
เสร็จแล้วเราใช้เวลาในการเมนเทนเอาไว้เนี่ยประมาณ 1 ชั่วโมงหรือ 70 นาทีเพื่ออุณหภูมิเนี่ยภายในตัวเครื่องเนี่ยจะลดลงถึง-10
ค่ะ
องศา แต่ว่าบริเวณไขมันที่เราจะได้รับตรงที่จริงในตัวที่เราเข้าไปอยู่ในหัวเนี่ยจะประมาณแค่ 10.38 องศาเท่านั้น
ค่ะ
เพราะเป็นอุณหภูมิที่ตัวไขมันเนี่ยจะเกิดการกลายเป็นคริสตัลแล้วก็มันก็จะตายไปนั่นเองนะครับหลังทำประมาณ
ค่ะ
2-3 วันแรกเนี่ยระบบภูมิคุ้มกันในร่างกายคือจะมาจัดการพวกเซลล์ไขมันที่มันตายไป แล้วก็จะเริ่มเห็นผลภายในประมาณ 1 เดือนนะครับเต็มที่ประมาณ 3 เดือนนั่นเอง
ตอนนี้ทำเสร็จแล้วนะคะ สบายมากเลย ไม่รู้สึกเจ็บเลยค่ะ เดี๋ยวไว้มาติดตามผลกันนะคะ